เออตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
แก้มใสค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะแก้ม
เราอยู่กันที่ตลาดมอดินแดง มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อ๋อที่นี่มีอะไรดีมั่งคะ
ที่นี่นะคะมีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า รวมถึงสินค้ามือสองและที่สำคัญนะคะ ราคายังสบายกระเป๋าสำหรับนักศึกษาอย่างเราๆด้วยล่ะค่ะ
โอ้ยแก้มแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วค่ะคุณอยาก
ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรล่ะคะ ตามกันมาเลย
สำหรับคนรักสุขภาพ ก็มีร้าน Enjoy Salad ที่มีทั้งผักและผลไม้ให้เลือก พร้อมทั้งน้ำสลัดที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน บะหมี่คลุกมอขอ เป็นบะหมี่ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ตัวเส้นของบะหมี่ทำจากสีของพืชผัก เช่น สีเขียวจากใบเตย สีแดงจากแตงโม สีส้มจากมะละกอ และยังมีเครื่องเคียงที่หลากหลาย แหมเห็นแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีอาหารเกาหลี เช่นคิมบับที่ทำขึ้นสดใหม่ทุกวัน
60ค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตลาดมอดินแดนณมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ
และสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ตลาดแห่งนี้เปิดให้บริการเวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา30 นาทีนะคะ หรือตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งกันต่อแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย